โอ้ยหนูน้อยหมวกแดง นะฮะวันนี้มีแม่พีมาช่วยนะหนูน้อยหมวกแดง
เราก็จะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ก็จะไม่สะดวกกับการขนย้ายนะ
อืม
เอารับเอสยังคือละงงละเงงปานเลือสีโลกแผล
มันเป็นจังใดเนาะ
ทั้งไงทั้งยาวทั้งโค้ง
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งโค้งบ่
ข้างหน้ามันไม่เห็นทาง
มองก็ไม่เห็นทาง อ้าวใช่ใช่ใช่ถุงมือต้องใส่ด้วยเด้อ ระวังนั่นน่ะนั่นไม่ใส่ถุงมือกันนั่นนั่นวางก่อนไหมวางก่อนไหม อ้าววางก่อน อ่าที่เหลือพี่เสือเหมาหมด <laughs> เออ <laughs> เอาแม่พี่ เอา รออยู่ แม่พีน่ะรออยู่นั่นน่ะ แม่พีมาสิรอคู่อยู่ไม่มีคู่ รอคู่อยู่ ไหวมันไม่ได้หนักมันแค่เกะกะเฉยๆมันเบาๆ มันเบาๆ มันเบาๆมันแค่เกะกะเฉยๆเด้อ
ไหวไหมเราน่ะ
ไหว
พี่เสือมีถุงมือไหม
อ่ะ
ไหน
คนละข้าง
กลัวมันบาดมือไม่ได้กลัวอะไร
คนละข้างคนละข้าง
ไหวไหมเนี่ย
ไหวมันเบาๆมันแค่เกะกะเฉยๆอ่า
เหรอ ดูอ่ะอ่ะทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
มันได้เหรอพี่เสือ
ได้นี่ไงมันเบามากเลยนะ มันเบามันแค่เกะกะเพราะมันมองไม่เห็นทางเดิน
แต่มันคนละไซส์แล้วนี่เห็นไหมมันสูงกับต่ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่มาตอย ไปไม่เห็นทางเลย ไปไม่เห็นทางเลย ลุกมาลุกมา โอ๊ยอย่าว่าจะลุกเลยไปก็ยังไม่เห็นทาง เอาเด้อไปเห็นทางเด้อหลีกไปเด้อ ไปที่ตามไปเพิ่นเด้อ
ยกแบบเขาอะนะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว สุดเจ้าเอาแผ่นนั่น เจ้าแผ่นสี ปล่อยก็ต้องพงแถวสอง
อู้แจ๋ว
โอ้ยจังสันแหละที่บาทมืออีโหย
มันสิลื่นกว่าเก่าเด้
มันสิลื่นกว่าเก่าจะไปเฮ็ดนะ
มันสิมื่นนะ
เอามือเฮาแท้เฮานี่ล่ะตั้งขึ้น
นะ ทันทีกับบาดมือวะ
เฮ็ดแบบนั้นละบาท
สู่หนังมือเขาได้บ่
ไป มาเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ว่ามันคือห่อนแต่ว่าเนี่ย
ฮะ ตัด ระวังบาดมือเด้อ
ไม่มัน
ว่า
มันมือมันบ่ได้องศา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววางวางวางก่อนวางก่อน วางก่อนวางวางลงกับพื้นก่อน ตั้ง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 เลยเออตั้งเออตั้งเออ
ไปไปดิเฮาเมื่อ
ทุกพันเมา
ไปลุงพันคนละหูไว้เฮาเออจะอยู่ฟังคุณเด้อ
เดี๋ยวระวังบาดมือนะ
เออไป
เสือเสือ
อันนี้เป็นยังไงครับผม
ไป
โอ้ขากล้องขากล้องเสือไม่ไม่ไม่กำลังจะเอาไปร่วมกันนะ
อันนี้เป็นยังไงครับ สี่คนใช่ไหม
อ่าสี่คน
มันมีความรู้สึกว่ามัน
ไป
เสียวเสียวมือ
ทำไมอ่ะ
ไปไปเถอะ
ไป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 
ไป อ้าวแล้วกล้องค่อยล่ะ
โอ้ยไปก็ได้อยู่นะ
อ้าว
ไปเร็วไปเลย
สองคนเหรอ อ้าวมันไปได้บ่
ไปได้อยู่มันจะงัดกันนะนะ
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้เด้อ
โอ้ย
ปล่อยนะพี่เสือ
จุ๊บ
<laughs> ไม่ไป <laughs> อันนี้มันจะหนักกว่าตัวอื่นนะ
รอบนี้เจอของใหญ่นะ
อันนี้มันเจอของใหญ่กว่าตัวอื่นนะเนี่ย
ในใจก็ยังได้ซีพุ่นละ
เอ๊ะใจอยากได้ไงได้ซี่
โอ้มันฝากด้วยแม่พี
มาเอ็ดใน
โอ้อันไหนอยากได้สี่นะคะ
เจอของใหญ่ไปจะได้ซี่ปะนี่
โอ้ย
ดูขาดูขา
ส้มนี้ด้วยเนาะ
โอ้ย
สองชิ้นต่อกัน ว่าที่จริงว่าจะยกทีละสี่แผ่นนะมันหมดก่อนนะทำไง
โอ้มันหมดก่อน <laughs> โอ้
โอ้ย
เมฆบอกว่าจะยกทีละสี่แผ่นว่าสั่งว่า
ย เมฆว่าเสียดายมันหมดไวโพด
พี่น้อง
หมดก่อนอยากยกครั้งละสี่แผ่นเหรอ
โอ้ ย
เอาเอาเอามันไอ้นี่มันติดมันติดมันติด
เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็กอยู่
ที่ข้าง
เสียงมันกบเบิด
เสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อย
ในการย้าย เป็นอะไร
แขน
ฟ้าฟ้าเหลือ เดี๋ยวลุงก็จะตัดก่อน ตรงนั้นก็ลุงก็จะ
แก้วเลย เรียบร้อยไปหนึ่งอย่าง
เรียบร้อย
เสือกเขียวมัดไว้ในเด้อมันบ่ล่มบ่
เดี๋ยวมัดกระเซ้าไว้แล้วเผื่อลมมาทีนี้
มัดใส่เสาไว้นะ
น้ำลมมากขึ้นตกใจไหม
อ๋อไม่ให้ลมพัด อ๋อ
ถ้าลมพัดนี่กลึ้งลงเลยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะพี่น้อง
อ่ะ นะฮะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แม่พีดีกว่านะครับผม
ก็จะมีการอ่า
สัมภาษณ์แม่พีดีกว่า
มา ขอสัมภาษณ์หน่อย
จำปา
มืดแปดด้านแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย
ถึงความรู้สึก
เข้าไปในบ้านก่อน
คนมันคนยิ่งสูงอยู่เนาะ พี่เสือไปต่ำกว่าพี่เสือไปอยู่ด้านหลังทีนี้โอ้ด้านหน้าเราไม่เห็นหยังเลย
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนไม่ยืนเดินนะ
เออ
มีคนเดินมาเหรอเอ้ย
มีมีคนคลานมา
มีคนคลานมาเหรอ
ใช้เข่าทำไมไม่ลุกเมื่อกี้นี่
เหมือนเหมือนคนแคะใช่ไหม
โอ้ไม่ มันไม่เหมือนแต่ว่าเหมือนกับว่าเอาเข่าเดินน่ะ
โอ้ เออ
เออ
นะครับ
เออข้างหลังเดินสิยาวเข่าเดินไม่ปวดหัวเข่า
โอ้หามากเลยแม่พีตะกี้นะฮะ
พักเท้าให้เขาเดินแทน
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยว
โชคดีนะฮะ ที่มาเจอแอนก่อน ให้แอนนำทาง
ใช่ค่ะก็วันนี้นำทางแม่พีนะไม่งั้นแม่พีหลงแน่
ไม่งั้น เดี๋ยวจะเหยียบรถเขาเลย
โอ้เกือบเอาสังกะสีไปฟาดรถเขาแล้ว
เออ เกือบไม่รอดนะคะ
อ่ะสนุกสนานกันไปนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่ช่วยการทำงานนะฮะ
เออนะก็ทำงานแบบคลึกครื้นนะ
แล้วก็มีความสุขไปด้วยนะครับผมนะฮะ ตอนนี้การรื้อนะครับ โครงโครงเหล็กนะฮะ กับสังกะสีนะฮะ เรารื้อเสร็จแล้วก็มาเก็บไว้ในบ้านคุณลุงนะฮะ เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เหนื่อยแต่สนุกนะ เอฟ ซี นะฮะ พี่เสือนั้นยกกับแม่พีนะฮะ แต่กล้องอาจจะตั้งไว้ที่นู่นนะฮะ เมื่อกี้พี่เสือตั้งกล้องไว้ที่นู่นนะฮะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศเนาะนะ นะว่าระหว่างยกนั้นมันมีความขำความฮาอะไรบ้างเนาะนะฮะ นะเดี๋ยว นะเดี๋ยวอาจจะไปขอต่อจากยายสมรอีกนิดหนึ่งตอนท้ายเนาะ นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ดูคลิปให้จบดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ใครไม่เห็นทางเลยนะ
อันนี้คลิปต่อจากช่องสมรชาแนลนะฮะ พามาให้ดูตอนที่ยกนะฮะ เพราะพี่เสือกล้องอยู่อีกฟากหนึ่งไม่ได้ถ่ายด้านหน้านะฮะ
แม่พี่มาเห็นทาง ระวังรถเด้ออย่าเพิ่งข้ามเด้อ แม่พี่มองไม่เห็นถนน แม่พี่กับพี่เสือมองไม่เห็นถนน
แอนบอกดูขาดูขาตามขาแอนไปนะฮะ
อ่าแม่พี่มองไม่เห็นถนนนะคะ เตี้ยด้วย
โอ้ฮา <laughs> ทุกคนลุ้นมากเลยนะฮะอ่ะสนุกสนานกันไปนะ เอฟ ซี นะฮะ อ่านะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผม <laughs> อ่ะขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ